คำเตือน นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติที่ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียนทั้งสิ้น เพื่อตอบสนองความฟินและความบันเทิงเพียงเท่านั้น สถานที่และตัวละครในนิยายไม่มีอยู่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ ในขณะที่อินทรีกำลังเมามันกับการสวนตัวเข้าออก กระแทกกระทั้นรุนแรง จนร่างของอีกคนนั้นทรุดลงไปนอนคว่ำอยู่กับที่นอนนิ่ง พร้อมกัดฟันรับแรงกระแทกนั่น ด้วยความเจ็บใจที่ต้องยอมให้ผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ที่เขาไม่รู้จัก กระทำย่ำยีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายของเขาอย่างไม่สามารถต่อกรอะไรได้เลย คนอย่างเมฆาวายุภักษ์ถูกจับกดลงบนเตียงโดยไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้ รู้ไปถึงไหนก็อายไปถึงนั่น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของอินทรีก็ดังขัดจังหวะการเร้าลีรารัก อันสำราญใจของเขา เขาใช้มือข้างหนึ่งนั้นควานหาโทรศัพท์มือถือในกระเป๋ากางเกงที่ถอดออกไว้แค่ครึ่งคราว แต่ทว่า นักรักลีลาเด็ดก็ยังไม่หยุดล่อนเอวถี่รัว อย่างกับเป็นอัจฉริยะบุคคลทางด้านนี้โดยตรง ฮัลโหล อินทรี อยู่ไหนวะ พวกมันรู้ตัวแล้ว เพ่นก่อน นับบัดนาว เจอกันที่แก๊งอินทรีเหล็ก เวรเอ้ย ทันทีที่เสียงของฟอยสิ้นสุดลง อินทรีหยุดพักปฏิบัติการรีดน้ำรักของเขาลงกระทันหัน ด้วยข่าวร้าย รายงานมากระทบโสตประสาท เขาก็ชากตัวเอง ถอนสมอเรือ ถอดแก่นกายของตัวเองออกมาจากอีกฝ่ายอย่างเร็ว โดยไร้ซึ่งความอ่อนโยน ด้วยอารมณ์ที่ยังไม่สุด แต่ก็ต้องมาหยุดเพราะเกิดเหตุ จากไอ้ฟอยเป็นเหตุซะก่อน พร้อมกับเมคา ที่พอแรงกระแทกของอีกคนนั้นหยุดชะงักลง เขาก็คายผ้าที่คว้าเอามากัดเอาไว้ ด้วยระบายความเจ็บปวดแสนสาหัส ออกจากปากทันที ปล่อยกู เมคากัดฟันข่มความเจ็บก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง แต่อินทรีก็รีบร้อนออกไปโดยไม่ได้ฟังเสียงของอีกคนที่พยายามพลิกตัวหันกลับมาเพื่อดูหน้าของเจ้าของการกระทำอันอุกอาจต่อว่าที่ท่านเขาของอัลฟาถึงเพียงนี้ แต่พอพยุงตัวเองหันกลับมาได้ อีกฝ่ายก็ไปซะแล้ว ทิ้งไว้เพียง ร่องรอยความบอบช้ำกับความเจ็บแค้นที่ฝากเอาไว้ด้วยรอยกัดเขียวๆที่ต้นคอและบั้นเอวจนรอบ ผิวที่ยิ่งสีขาวจัดอยู่แล้วก็ยิ่งเห็นเป็นรอยแดงเด่นชัดมากเท่านั้น ทำให้เขายิ่งเจ็บใจจนน้ำตาแทบไหล กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งไปทั่วห้อง ขาดเพียงแค่กลิ่นน้ำสีขาวขุ่นของไอ้สารเลวคนนั้น ที่ยังไม่ถึงจุดที่จะพวยพุ่งออกมาด้วยเหตุอะไรสักอย่าง หลังจากที่ได้รับโทรศัพท์แล้วก็รีบออกไปเลย จะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาด เมคาบ่นพึมพำกับตัวเอง ก่อนยกสองมือขยี้ที่หน้าของตัวเองอย่างแรงเพื่อเรียกสติกลับคืนมา เขาสวมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเดินทุลักทุเลออกไปจากห้องพักพิเศษ ที่ค่ำคืนนี้เขาไม่ได้รับความสุขและความผ่อนคลายอย่างเช่นทุกครั้ง ก่อนโทรไปหาเฉิน มือขวาคนสนิทของอีธานฮัน ซึ่งเป็นสหายที่เขาสามารถพึ่งพาในยามทุกข์ยากได้เสมอ แต่เขากลับเลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้ให้เฉินได้รับรู้ เพียงแต่เขาแค่ต้องการขอดูไฟล์ของกล้องวงจรปิด เพื่อที่จะรู้ให้ได้ว่าใครที่เข้ามาในห้องพิเศษ ในตอนที่เขากำลังหลับอยู่ แล้วล่วงเกินในสิ่งที่ยากเกินจะให้อภัยได้ เมคาเลือกที่จะปิดบังเฉิน ซึ่งเฉินเองก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไรต่อ เพราะคนอย่างเมคา ถ้าเลือกที่จะไม่บอก ฆ่าให้ตาย ยังไงก็ไม่มีทางง้างปากพูดออกมาเด็ดขาด แต่เฉินก็โทรกลับมารายงานต่อว่า ตอนนี้ไฟล์นั้นถูกลบไปแล้ว จากแฮกเกอร์นิรนามที่พยายามแฮกข้อมูลของทางร้านเมื่อไม่นานมานี้ เขาจึงรีบตรงไปที่ห้องควบคุมทันที จึงได้พบว่าที่นั่นกำลังเกิดเหตุจลาจลขึ้น เมื่อสิงเงินและหงไฟกำลังมายืนโวยวายเสียงดังลั่น โยนความผิดให้กับทางร้านว่าไม่สามารถเก็บความลับของพวกเขาเอาไว้ได้ เกิดอะไรขึ้น เมคาเอ่ยถามเฉินทันทีที่เดินเข้ามาถึง ฟาโรห์สะดุ้งเฮือกเมื่อพบว่าเมคาก็อยู่ที่นี่ด้วย เขาจึงยิ่งรู้สึกร้อนใจ กลัวว่าเมคาจะรู้ถึงแผนการลับ ที่ตัวเองนัดเจอกับอากิระไฟหลง หัวหน้าแก๊งหงไฟ เรื่อง การร่วมมือการโค่นล้มมังกรเพลิง คุณฟาโรห์ต้องการไฟล์ จากกล้องวงจรปิดของทางร้านนะครับ คุณจะเอาไฟล์ไปทำอะไร ผมต้องการดูให้แน่ใจ ว่าไฟล์นั้นถูกลบไปแล้วจริงหรือเปล่า เพื่อจะได้มั่นใจว่าข้อมูลความลับของผม มันไม่รั่วไหลออกไปให้ศัตรู ไม่อย่างนั้น ผมก็เดือดร้อนนะสิ ฟาโรห์เริ่มโวยวายเสียงดัง กลบเกลื่อนอาการประหม่าของตัวเองเวลาที่อยู่ต่อหน้าเมคา ที่ดูยังไงก็น่าเกรงขามสำหรับเขาเสมอ ไฟนั้นอยู่ที่ไหนเฉิน จริงๆก็อยู่ที่นี่แหละครับ แต่ตอนนี้ถูกลบไปแล้ว ก่อนหน้านี้มีคนพยายามเข้ามาทำลายระบบความปลอดภัย พอผมจับได้ มันก็ปล่อยไวรัสเข้ามาทำลาย ระบบของกล้องวงจรปิดทั้งหมดในร้านเลยครับ เฉินตอบพร้อมกับชี้ไปที่หน้าจอมอนิเตอร์ขนาดใหญ่ ที่มีไว้ตรวจจับและสอดส่องความปลอดภัยของร้าน รวมไปถึงห้องทุกห้อง ทางเดินทุกจุด กู้ได้ไหม เมคาถอนหายใจเฮือกก่อนถามคำนั้นออกมา เฉินส่ายหน้าแล้วถอนหายใจออกมาเช่นกัน งั้นผมขอลองหน่อย ตอนนี้ระบบเสียหายไปเกือบ 40% ผมเกรงว่า เมคาพูดพลางจะเลื่อนเก้าอี้เพื่อจะนั่งลงตรงหน้าจอมอนิเตอร์ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์แล็ปท็อป เฉินจึงปล่อยให้เขาลองดู เพราะเมื่อเทียบกันแล้ว เมคา เก่งกว่าเฉินมาก ฉายาเมคาไร้เงา คงจะเก่งกว่าเขาเป็นร้อยเท่าแน่เลย คุณจะกู้ข้อมูลมาทำไมคุณเมคา คุณต้องการรู้ความลับของผมเหรอ ผมก็แค่จะกู้ระบบความปลอดภัยของทางร้านกลับคืนมา เกี่ยวอะไรกับระบบความปลอดภัย หรือความลับอะไรของคุณ ก็ เฉิน แน่ใจนะว่าข้อมูลไม่ได้ถูกถ่ายโอนไปที่อื่นก่อนแล้ว คงต้องลองกู้ดูก่อนครับ ระบบกลับมาได้ ถึงจะรู้ ผมถึงจะให้คำตอบได้ครับ เฉินพยายามตอบฟาโรห์ออกไปอย่างใจเย็นที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คงต้องรบกวนคุณเมคาให้ช่วยอีกทีนะครับ เมคาพยักหน้ารับ ก่อนพรมนิ้วมือ ลงบนคีย์บอร์ดตรงหน้าอย่างรวดเร็ว ด้วยความใจจดใจจ่อ อยากรู้ว่าไอ้ชั่วนั่นมันเป็นใครกันแน่ อินซีเหยียบรถสปอร์ตหรูของเขาด้วยความเร็วสูง เพื่อไปจอดตรงหน้าที่จุดนัดพบของเขากับฟอยในไม่กี่อึดใจ ฟอยลงจากรถได้ก็ตาลีตาเหลือกวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วตรงไปที่ห้องรังหนูอันมืดมิดของเขาอย่างรวดเร็ว โดยที่เปอร์ ขออยู่ข้างนอกจะดีกว่าเพราะไม่อยากเข้าไป แถมยังพูดติดตลกอีกว่าเขากลัว จะหาทางกลับออกมาไม่ได้ ฟอยล่ะ อยู่ข้างในแล้วอินซี ทำยังไงจะเปิดไฟล์ขึ้นมาได้ โดยที่มันจะไม่ส่งสัญญาณเตือนให้พวกมันรู้ตัววะ กูมีวิธีของกูนะ ก็เพราะวิธีของมึงทำให้กูค้างอยู่เนี่ย เฮ้ยโทษทีเว้ยอินซี กูคำนวณผิดพลาดไปหน่อย แม่งรู้ตัวไวชิบหาย ฟอยบ่นอุบอิบ ก่อนที่จะร่ายมนต์คีย์บอร์ดของเขา ด้วยความอัจฉริยะ อย่างบุคคลที่ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมได้ เด็กที่ไอ้เปิร์มันเรียกให้กูกี่คนวะ ก็3 คนไง หุยอินซีมันใช่เวลาจะมาพูดเรื่องนี้ไหมเนี่ย กูต้องการใช้สมาธินะมึง กูแค่สงสัย ว่าทำไมมีแค่คนเดียว คนเดียวที่ไหน ก็3 คนไงที่ยืนอยู่ข้างตู้ไฟอ่ะ มันยังเดินกลับมาถามหามึงจากไอ้เปอร์อยู่เลย ว่าทำไมมึงถึงไม่เข้าไปหาพวกมันสักที ก็ที่กูโทรหามึงนั่นไง แล้วมึงไปตายหาที่ไหนมาวะ เชี่ยละ แล้วไอ้หาที่กู เมื่อกี้มันเป็นใครวะเนี่ย ฟอยหยุดชะงักลงทันที ก่อนเงยหน้าขึ้นมองหน้าเพื่อนสนิท พอเริ่มสะดุดหูกับคำพูดของอินซี แล้วมึงไปกับหมาที่ไหนมาวะ กูจะรู้ไหมเนี่ย มึงรู้วิธีเปิดไฟล์นี้ใช่ไหม งั้นรีบเปิดให้ได้เลย กูอยากรู้ว่ามันเป็นใคร เดี๋ยวกูออกไปรอข้างนอก อินทรีพอเริ่มมีสติ ก็ถึงนึกสงสัยขึ้นมาได้ว่า ผู้ชายที่มีผิวขาวราวหิมะ ปากที่ได้รูปสวยทรงกระจับสีแดงอมชมพู อิ่มๆ น่าดูดให้กลืนหายเข้าไปในปากหนาๆของเขา พร้อมกับใบหน้าคมคายที่ไม่ได้หวานมาก ผิวแผ่นหลังเนียนเรียบ กลิ่นหอมอ่อนโยนจากผิวกาย ยังคงติดอยู่ที่ปลายจมูกมาจนถึงตอนนี้ เขาคนนั้นเป็นใครกันแน่
จบตอนกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปริยวิศว์นิยายเสียงกันด้วยนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนิยายตอนใหม่ๆ ให้ได้ฟังก่อนใคร ขอบคุณมากครับ